ครับรุ่นนี้จะเป็น fold3 นะครับ Samsung นะครับฝาพับนะครับ ตัวนี้นะครับจอด้านในนะครับในส่วนของฝาพับนี่ครับเสียนะครับ ส่วนจอด้านนอกยังใช้งานได้นะครับ รุ่นนี้เราจะเปลี่ยน เฉพาะจอด้านในนะครับแต่ว่าต้องถอด ทั้งจอด้านหน้าแล้วก็ ถอดฝาหลังนะครับ ถึงจะสามารถย้ายอุปกรณ์ออกไปใส่ จอใหม่ได้นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับลูกค้าซื้อจอ มือสองมานะครับเพื่อให้เราใส่ให้นะครับ เราถอดจอตัวด้านหน้าออกก่อนครับ มือใหม่ ควรศึกษาให้ ละเอียดก่อนนะครับเพราะว่า ความเสี่ยงก็จะมีสูงนะครับในการถอดจอนะครับ ในส่วน ด้านหน้าตัวนี้นะครับเราจะถอดอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับออกนะครับ มันจะมีเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็ถาดซิมแล้วก็ แบตเตอรี่นะครับ เราจะถอดอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ เพื่อย้ายไปใส่ จอชุดใหม่นะครับ ขั้นตอนก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับตัวนี้ สำหรับงานซ่อมนะครับ เปลี่ยนจอนะครับลอกจอนะครับ สอบถามรายละเอียดอะไรนะครับ ที่ ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ มีที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับ หรือว่าลูกค้าจะส่งมาซ่อมก็ คุย รายละเอียดก่อนนะครับ ถึงส่งมานะครับ ตัวนี้จะอยู่ในโซนของ บอร์ดด้านหน้านะครับ ทีนี้เราก็เอาแบตเตอรี่ออกแล้วนะครับ ตัวนี้ต้องหยอดน้ำยานิดนึงนะครับ เวลาเราถอดแบตนะครับ แบตเราก็จะไม่เสียรูปนะครับ แบตก็จะออกมาแบบสวยๆแบบนี้นะครับ ไม่งอนะครับ เสร็จแล้วทีนี้เราก็นำแบตไปใส่ ในโครงของ จอชุดใหม่นะครับ จอรุ่นเรือธงนะครับส่วนมากจะ มีมาเป็นชุดนะครับ อันนี้เราก็ จะง่ายนะครับเวลาเราย้ายอุปกรณ์มาใส่นะครับ แต่รายละเอียดปลีกย่อย ก็จะต้องมีบ้างนะครับ ที่เราต้องศึกษาให้ดีๆนะครับในการถอดนะครับ ทีนี้เราก็เอาบอร์ดนะครับที่ เราเอาออกมาจากโครงเก่านะครับใส่ เข้าไปใหม่นะครับ การประกอบก็ ทำทีละสเต็ปนะครับ ต้องใส่ให้ครบก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น ส่วนที่อยู่ ของจอหน้านะครับตัวนี้ บอร์ดส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปถอดอีก บอร์ดส่วนด้านหลังนะครับ ที่เชื่อมต่อบอร์ดตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราย้ายอุปกรณ์มาครบแล้วครับ ทีนี้อันนี้เป็น ส่วนด้านหลังนะครับตัวนี้บอร์ดอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเมนของเครื่องเลยนะครับตัวนี้ เพราะว่าจะมีสายแพรเชื่อมนะครับ2บอร์ดให้ทำงานร่วมกันได้นะครับ ถ้าบอร์ดตัวใดตัวหนึ่งเสียนะครับก็จะเปิดไม่ติดนะครับ เราก็ย้ายอุปกรณ์เหมือน จอข้างหน้านะครับ เหมือนกันครับ แต่ว่าเราจะลืมก็พอนะครับ ในส่วนถ้าลูกค้า อยากสั่งอะไรไปทำเองนะครับ ก็สามารถ สอบถามหรือทักทายได้นะครับ ช่างก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ชิ้นส่วนก็เยอะนะครับตอนนี้ เราก็ค่อยๆทำนะครับ เราเก็บไปทีละจุดนะครับ เราจะย้ายบอร์ดจาก โครงตัวนี้นะครับไปใส่ ชุดใหม่นะครับ นี่ครับชุดใหม่อีกหน้าหนึ่งนะครับ มี2ด้านครับ มือใหม่นะครับก็ควรศึกษาให้ละเอียดก่อนนะครับในการ ทำนะครับเพราะว่าบางครั้ง ความเสียหายก็เกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าไม่ชำนาญนะครับบางทีมือเราไปโดน บางจุดหรือว่าเราไม่เข้าใจนะครับจะทำให้ เรา เสียเวลานะครับ ควรศึกษาให้ละเอียดก่อนนะครับ ชิ้นส่วนจะเยอะหน่อยนะครับ เราก็จะย้ายเหมือนกันนะครับเหมือนเดิมๆครับเอาออกมาทุกตัวนะครับจากตัวเดิมนะครับ เพราะว่าหน้าจอที่เรา เอามาใหม่นะครับมันจะไม่มีอุปกรณ์พวกนี้นะครับ เราก็ต้องอาศัยอุปกรณ์เดิมนะครับมาใส่ ทีนี้ขั้นตอนหนึ่งก็จะเป็นการ ที่เราต้องนำแบตเตอรี่จาก ตัวเดิมนะครับมาใส่ แต่ว่าแบตเตอรี่ในตัวเดิมนะครับจะถอดยากนะครับ เราต้องใช้ ความร้อนนะครับ เตาความร้อนแล้วก็ใช้น้ำยาหยอดให้กาวละลายนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่มีเตาความร้อนนะครับก็ใช้ น้ำยาละลายกาวครับหยอดทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับเราก็ถอดออกแบบนี้นะครับมันจะง่ายนะครับเพราะว่าข้างล่างกาวมันจะเหนียวมากเราจะงัดเลยไม่ได้นะครับ ไม่งั้นแบตเตอรี่เราจะเสียนะครับ ทีนี้เราก็ ย้ายมาทุกอย่างนะครับ เราก็ติด กาวหน้าจอได้เลยครับหน้าจอด้านหน้านะครับ แล้วก็ กาวฝาหลังนะครับ ติดด้านหน้าเสร็จนะครับ แล้วก็ติดฝาหลังอีกทีหนึ่งครับ คืออุปกรณ์จากชุดเดิมนะครับเราย้ายมาหมดแล้วนะครับ มาใส่จอใหม่แล้วนะครับตัวนี้เป็นจอมือสองนะครับที่ลูกค้า นำมาให้เราเปลี่ยนนะครับ มาทดสอบการใช้งานนะครับ โอเคครับจอ ของลูกค้าก็โชว์แล้วนะครับ ใช้งานปกตินะครับ เป็น fold3 นะครับฝาพับนะครับ ส่วนจอด้านหน้านะครับก็ยังใช้ปกตินะครับ เหมือนเดิมที่มานะครับ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วครับ เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับ ในการเปลี่ยนหน้าจอ fold3 Samsung นะครับ